สงสัยพี่เขาจะเซอร์ไพรส์แม่พี่ แม่แม่ลูกค้ายังไม่ไม่รู้ แต่จะเล่าให้ฟัง อ่าจะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่า นัดกัน นัดกันว่าจะไปเซอร์ไพรส์ ให้คุณยาย แต่ไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่าอีกกี่ร้อยเมตร
อีกเจ็ดสิบเมตร
อีกเจ็ดสิบเมตรไม่รู้ว่าหลังไหน อ้าว
หายละแถวแถวเนี้ยแหละน่าจะเป็นข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ยแถวแถวเนี้ย
อ้าว ใช่ไหมครับอ่ะลองดูเดี๋ยวลองโทรหาลูกค้าก่อนนะ ลองเดี๋ยวโทรหาลูกค้าฮัลโหลครับพี่เอารถมาส่งแล้วครับ
ถึงบ้านแล้วเหรอคะ
อ่าไม่รู้ว่าหลังไหนอ่ะ
หนึ่งหกศูนย์พี่เดี๋ยวหนูโทรบอกแม่มายืนรับ
อ่า
ตรงข้ามซอยยี่สิบเก้าจ้ะ
ตรงข้ามซอยยี่สิบเก้า
จ้ะมีแม่ธรณีอยู่เดี๋ยวหนูให้เขาขยับรถออกให้
มีอะไรนะ
มีมีแม่ตอนไปอยู่ตรงข้ามซอยยี่สิบเก้าบ้านบ้านหนูอยู่ทางสามแพร่งพอดีพี่
อ๋อตรงสามแยกใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวหนูโทรบอกแม่ก่อนจะได้มีคนมาขยับรถให้พี่จอด
อ๋ออ๋อครับครับครับเนี่ยมองเห็นว่าซอยยี่สิบเก้า
ที่ลงใน ในเฟซใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมร้านผมเนี่ยอยู่ตรง อ่าเดี๋ยวเกินก่อนอ่ะพอเรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะตอนนี้สงสัยพี่เขาจะเซอร์ไพรส์แม่พี่ แม่แม่ลูกค้ายังไม่ไม่รู้แต่จะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ พี่ผู้หญิงกับแฟนเขาน่ะไป ไปไปไปถามที่รถที่ ที่ร้านผมเขาบอกว่าแบบมีแบบซื้อเลยไหม เขาก็เลยผมก็เลยบอกว่าผมมีอยู่คันนึงคันนี้อยู่ที่ขอนแก่นอยู่ที่บ้านผม
อืม
ผมก็เลยเอารูปให้ดู เขาก็เลยว่าเขามาเขา แฟนเขาชอบเขาก็เลยบอกว่า ถ้าอยากได้รถพวกนี้ผมก็ให้คนที่บ้านขับมาให้ อ่าพี่เขาซื้อสดอืมครับ
รถมันเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง
กี่แสนเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยหมดทุกอย่างเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า
เดี๋ยวให้
แต่ยังไม่ได้จ่ายเงินพี่เขามัดจำแล้วห้าหมื่น
ให้เขาดูเองดีกว่า
ไม่เขาเขาโทร
อ่าเขาคุยกันแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไม่มีปัญหาร้านผมอยู่ตรงเมืองใหม่รังสิตนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวจ้ำเสียบไฟให้ดูเนาะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดให้ลุงเขาดูก่อนอ่าดูกุญแจรถก็อยู่ในครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าเสียบปลั๊กเลยครับเสียบปลั๊กเลย
รถอะไรอยู่ขอนแก่น
รถผมเองใช้เองนี่แหละครับอยู่อยู่ที่บ้านผม อยู่ขอนแก่น ไฟมันเสียบไฟอยู่ครับป้าเสียบได้เลยเสียบได้เลยเสียบได้เลยผมไม่ได้เอาคัทเอาท์ลงอ่าเสียบเลยอ่าเปิดให้ดูนี่นะที่ร้านผมเป็นทำรถแบบนี้อยู่แล้วครับอ่า ที่ร้านผมทำรถฟู้ดทรัคอยู่แล้วนี่เปิดให้ดู
คัน คันนี้เหรอคันนี้เหรอ
ใช่ครับคันนี้แหละ
ไอ้ข้างหน้ามันนั่งได้กี่คน
นี่
เอ๊ะ
อ่า
หรือว่า
นี่เปิด นี่ฮะเปิดแบบนี้
อ๋อนี่ก็เหมือนคันเหลืองเราสิ
คุณคุณป้ายังไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ว่าเขา
ยังไม่รู้เหรอครับว่าพี่เขาซื้อ
ไม่รู้ว่าเขาซื้อนึกว่าเขาเช่า
หรอ อ๋อเขาซื้อเลยครับเขาบอกว่าเช่าเดี๋ยวเขา เขา อยากเขาไม่อยากเช่าแล้ว
อยากจะเป็นการส่วนตัวเลยพูดง่าย
อยากเป็นการส่วนตัวเลยอ่านี่ มีกระจกด้วยมีแหลกหลังคาด้วยนะพี่ เคาน์เตอร์นี่ก็ เปิดตัวนี้เปิด ข้าง เปิดไม่ได้นี่เคาน์เตอร์ตัวนี้ก็สไลด์ออกมาได้นะ อ่า
โอเคทำสไลด์เสร็จ
อ่าเรียบร้อยตัวนี้ก็เสียบป้ายโฆษณาจะให้ใครเช่าก็ได้ไฟดาวไลท์เปิดปิดนี่พ่วงกับไฟบ้านนะฮะ นี่ปั๊มน้ำก็มีนะ นี่ มีปั๊มน้ำด้วย มีเบเกอร์น้ำอยู่นี่ นี่ปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำอยู่นี่มีถังน้ำดี ถังน้ำดีอยู่นี่ถังน้ำเสียอยู่นี่นะครับไอ้ตัวนี้พับได้ พับได้ พับ
ของวางตังไปแล้วเหรอเนี่ย
ก็เวลาเก็บ อะไรฮะ
วางตังกันไปแล้ว
วางตังค์แล้วครับนี่จะมาเก็บส่วนที่เหลือแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเอกสารออกมาให้พี่เขา อ่ะ กระเป๋าไปไหนวะกระเป๋าอยู่นี่เดี๋ยวพี่แม่ก็คุยกับพี่ผู้หญิงเลยเดี๋ยวเล่ม วันภายในอาทิตย์หน้าเล่มได้นะครับได้เล่มนี่ครับ
ผมวางเงินไปแล้วห้าหมื่น
ใช่ครับเขาวางมัดจำมาแล้วห้าหมื่นเหลืออยู่
คือมันทำอะไรเราก็ไม่รู้กันนะ เพราะเด็กไม่ได้คุยกับเรา นี่ยังไม่รู้เรื่องอยู่รถเข้ามา
ไม่นึกว่าเช่านึกว่าเช่าไอ้ร้านไอ้
ยังงง
อ่า
เด็กคนนั้นไง
อ่าพี่เขาจะเซอร์ไพรส์พี่เขาบอกเมื่อวานว่าพี่เขาจะเซอร์ไพรส์แม่ อ๋อมันเป็นบางช่วงๆอันนี้รถผมซื้อมาใช้เอง
จะคุยกับตรงนั้น
อ๋อเอานี้ส่วนตัว
อ่าครับ
เพราะอันนี้ก็ลื้อแหลกลูกเขยตอมลื้อเหมือนกัน
อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเขาโอนให้
ก็ลื้อแหลกลานเลย
อ่าได้ครับได้ครับฮัลโหลครับก็เดี๋ยว อ่าได้โอนเข้าบัญชีเดิมแล้วเดี๋ยวเล่มเล่มก็น่าจะภายในอาทิตย์อาทิตย์หน้าฮะเดี๋ยวผมมาขอเดี๋ยวไอ้ผมมาขอเอกสารที่ที่จะไปโอนเดี๋ยวผมไปปิดไฟแนนซ์ก่อน
เขาบอก
นะครับก็ก็มี ใบใบสัญญาซื้อขายก็ไม่มีอะไรมากแต่ผมได้เล่มมาผมก็วิ่งเข้ามาเอาเอกสารกับพี่หรือว่าพี่ อ่า
เนี่ย
ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะอ๋อเขาโอนแล้วใช่ไหม
อ่า เรียบร้อยแล้วครับเรื่องเงินเรียบร้อยแล้วผมขอถ่ายรูปคุณแม่กับรถลง YouTube หน่อยได้ไหมครับ อ่า นี่เลยนี่เลย ก็อ่ะก็สุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่เป็นธุระรับ รถแทนคุณพี่เขาเซอร์ไพรส์มากยังงงๆเลย
งงเพราะว่า
ขอให้คุณคุณแม่และ คุณพี่เขาที่ซื้อรถผมค้าขายร่ำรวยเจริญเจริญนะฮะเฮงๆครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ